ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้เรานำมังงะสนุกๆมาทำ สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจน้องแมคแปลมังงะได้เลยนะครับ ได้ยินว่าขุนนางจะประลองยุทธกับคนใหญ่คนโตด้วยล่ะ ฮะ ขุนนางของพวกเราเนี่ยนะ จะบ้าเหรอ อัศวินประจำตัวของขุนนางต่างหาก พวกเขาไม่ประลองยุทธด้วยตัวเองหรอก ท่าเรือปลาเค็มไม่ได้คึกคักแบบนี้มานานแล้ว ดูสิ นี่แหละงานประลองยุทธที่ข้าพูดถึง มีคนจ้างพวกเรามาเข้าร่วมด้วยเงินก้อนโตเลยนะ ด้วยฝีมือของเจ้า การประลองแบบนี้ง่ายอย่างกับปอกกล้วยเข้าปากเลย พวกเขาจะมอบตำแหน่งอัศวินให้ข้าจริงๆนั่นเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ว่ากันว่าผู้ที่ไม่ใช่อัศวินจะไม่สามารถเข้าร่วมได้ ดังนั้นคุณหนูคนนั้นจึงมอบตำแหน่งอัศวินชั่วคราวให้กับทุกคน ฮะ ชั่วคราวงั้นเหรอ แต่ข้าอยากได้ตำแหน่งอัศวินถาวร แบบจริงจังเลย หลานสาวผู้น่ารัก ทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ด้วย เกิดเจ้าแพ้ขึ้นมาจะเสียหน้าเอานะ ข้าเป็นห่วงชื่อเสียงของบาซีเหลือเกิน เจ้า
ท่านเออไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงชื่อเสียงของเบซีหรอกค่ะ
ฮึ ทำไมถึงไม่เรียกข้าว่าท่านลุงล่ะ
ถ้าหากข้าแพ้ข้าจะทำตามสัญญา แต่ถ้าหากท่านแพ้ก็หวังว่าจะไม่เบี้ยวกันนะคะ
ฮึมฮึมแน่นอนอยู่แล้ว การประลองในครั้งนี้ประกอบด้วยการสู้ตัวเปล่าและการสู้รบด้วยม้า โดยจะใช้โหวตทาเลนต์ ทั้งสองฝ่ายต้องส่งอัศวินด้วยกันครั้งละหนึ่งคน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ หรือยอมแพ้ก็จะตกรอบทันที ผู้ชนะต้องยอมรับคำท้าของอัศวินฝ่ายตรงข้าม และในขณะเดียวกันก็มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าการสู้ครั้งต่อไปจะเป็นการสู้ด้วยตัวเปล่าหรือการสู้ด้วยม้า เป็นเช่นนี้ซ้ำไปจนกว่าอัศวินทั้งหมดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะพ่ายแพ้ทั้งหมด หากเอิร์ธแคสเปอร์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็จะต้องยอมจงรักภักดีต่อคุณหนูไอรีน แต่หากท่านเอิร์ธเป็นฝ่ายชนะ คุณหนูไอรีนจะต้องยอมแต่งงานกับลูกชายของท่านเอิร์ธ ขอให้อัศวินของเอิร์ธแคสเปอร์เข้าสู่สนามด้วยครับ ว้าว อัศวินเพียบเลย น่าจะประมาณสองร้อยคนได้หรือเปล่า ลำดับต่อไปขอเชิญอัศวินของท่านไอรีนเข้าสู่สนาม ฮึ ทำไมมีแค่นี้หรอ แค่สิบกว่าคนเองนี่นะ เกิดอะไรขึ้นนะ สิบกว่าคนจะไปสู้กับคนเป็นร้อยได้ยังไง คุณหนูคนนั้นบ้าไปแล้วเหรอ ช่างเถอะนา มีให้ดูก็ดีเท่าไหร่แล้ว ข้าพนันว่าท่านเอิร์ธจะชนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ไอรีน คนพวกนั้นมันปากเสีย เจ้าอย่าถือสาเลย ลุงรู้ว่าเจ้าต้องการพิสูจน์ตัวเอง แต่ไม่ต้องห่วง ลุงจะพยายามทำให้เจ้าหน้าแตกน้อยที่สุดนะ
ฮอต ทหารรับจ้างมาถึงหรือยัง
ถึงแล้วครับ กำลังรออยู่ด้านนอก การประลองเริ่มได้ รอบที่หนึ่ง ไอรีเป็นฝ่ายชนะ แคทเปอร์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ รอบที่สอง ไอรีเป็นฝ่ายชนะ แคทเปอร์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ รอบที่สาม แคทเปอร์เป็นฝ่ายชนะ ไอรีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ให้ตายสิ จำนวนของคนเราเสียเปรียบมาก ให้ข้าลงเถอะนะครับคุณหนู ข้าสามารถจัดการพวกมันได้สิบคน
ไม่ต้องห่วง เจ้าไปเรียกทหารรับจ้างพวกนั้นมา
ฮะ ท่านจะให้ทหารรับจ้างมาสู้กับอัศวินของแคทเปอร์เหรอครับ
ช่วยไม่ได้ นี่คือทางออกเดียวของพวกเราแล้ว
เฮ้ยพวก หยุดทำงานพวกนี้ก่อน เจ้านายเรียกตัวแล้ว อย่าให้เจ้านายขายขี้หน้านะโว้ย ทำไมไวจัง นี่เพิ่งจะรอบที่เท่าไหร่เอง ทุกท่าน การประลองในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อตระกูลเบซี หวังว่าทุกท่านจะนำชัยชนะกลับมาให้พวกเราได้ เป็นไปไม่ได้หรอก พวกเราทหารรับจ้างมีกันแค่สี่สิบกว่าคน แต่อีกฝ่ายมีกันเป็นร้อย แล้วจะให้เราชนะได้ยังไง พวกเราจะทำให้เต็มที่ให้สมกับค่าจ้างแน่นอน แต่พวกเรากำหนดแพ้ชนะไม่ได้จริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะต้องขอร้องอ้อนวอนเจ้าพวกนี้ น่าอายสิ้นดี เอ่อ ขอถามหน่อยครับ คุณลุงช่วยแต่งตั้งให้ข้าเป็นอัศวินได้หรือเปล่า คุณหนูได้มอบตำแหน่งอัศวินชั่วคราวให้พวกเจ้าแล้วไม่ใช่หรอ ไม่ ข้าไม่อยากได้ตำแหน่งอัศวินชั่วคราว แต่ข้าอยากได้ตำแหน่งอัศวินแบบถาวรเลย ชักจะมากเกินไปแล้วนะ
ฮอต ช้าก่อน ถ้าอยากได้ตำแหน่งอัศวินถาวร ก็ได้นะ แต่ตำแหน่งอัศวินมันต้องแลกมาด้วยค่าผลงาน ค่าแต่งตั้งตามใจชอบไม่ได้หรอกนะ หากว่าเจ้าสามารถชนะอัศวินอีกฝ่ายได้ห้าสิบคน ข้าจะแต่งตั้งเจ้าให้เป็นอัศวิน ตกลงไหม